วันนี้เป็นโยคะปรับสมดุลไหล่อย่างอ่อนโยนค่ะ หลายๆคนนะคะมีภาวะไหล่เอียงโดยไม่รู้ตัวนะคะ จากพฤติกรรมในชีวิตประจำวันนะคะ เช่นสะพายกระเป๋าข้างเดียว การใช้มือถือข้างเดียวนะคะ หรือว่าการ ขับรถมือเดียวนะคะ การนั่งนานๆนะคะ หรือการก้มดูจอนานๆนะคะ พฤติกรรมเหล่านี้นะคะทำให้กล้ามเนื้อบางมัดนะคะ โดยเฉพาะรอบคอบ่าไหล่สะบักเนี่ยเขาถูกใช้งานนะคะ หนักเพียงข้างเดียวทำให้ไหล่ข้างนั้นนะคะ เขาเกร็งตึงตลอดเวลานะคะ ในขณะที่อีกข้างหนึ่งนะคะ แทบไม่ได้ขยับเลย พอเราทำแบบนี้ทุกวันนะคะร่างกายก็จะเริ่มจดจำนะคะว่าเป็นท่าทางปกติ จนเกิดความไม่สมดุลในกล้ามเนื้อนะคะ พอรู้ตัวอีกทีหนึ่งนะคะ ก็มีภาวะไหล่เอียงแล้วค่ะ คลาสนี้นะคะจึงออกแบบมานะคะ เพื่อพาทุกคนนะคะ ให้กลับมาสร้างสมดุลใหม่อีกครั้งหนึ่ง มีทั้งการยืดคลายนะคะ และสร้างการรับรู้นะคะ ข้อไหล่ทั้งสองข้างเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะไหล่เอียงมากเอียงน้อย หรือยังไม่รู้ตัวว่าเอียงแล้วหรือเปล่านะคะ ก็สามารถฝึกได้นะคะ เพื่อดูแลตัวเองและป้องกันอาการปวด และเป็นการดูแลท่าทางให้ดีในระยะยาวค่ะ ให้เพื่อนๆเตรียมหมอนข้างไว้หนึ่งลูกนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ นั่งในท่าไขว้ขาสบายๆนะคะ นั่งให้เต็มกระดูกรองนั่งเลย ยืดหลังล่างขึ้น ยืดอกขึ้นนะคะ หัวไหล่ผ่อนคลายนะคะ มือวางที่หน้าขาสบายๆ จะคว่ำมือหรือหงายมือก็ได้นะ ปิดเปลือกตาลงค่ะ ช้าๆเบาๆ นำความรับรู้นะคะ กลับเข้าสู่ภายใน หายใจเข้าออกลึกยาวสบายๆ สำรวจความรู้สึกทั่วร่างกายนะคะ นำความรับรู้นะคะ มาที่ไหล่ทั้งสองข้างนะคะ ลองสังเกตดูว่า สังเกตดูนะคะว่า เรารู้ไหมว่าไหล่ข้างไหนนะคะ สูงกว่าตึงกว่านะคะ สังเกตดูนะคะ ถ้ารู้ก็ดีนะคะ ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรค่ะ หายใจเข้าออกสบายๆนะคะ เป็นการเริ่มต้นนะคะ การปรับสมดุลอย่างมีสติ ค่อยๆลืมตาขึ้นนะคะ ช้าๆเบาๆค่ะ กระพริบตาทีๆนะคะ เป็นการปรับโฟกัสสายตาค่ะ เราจะวางแขนไว้ข้างตัวสบายๆแบบนี้เลยนะคะ หายใจเข้าค่ะ ให้ยกไหล่ขึ้นสูงๆนะคะ เหมือนกับว่าเราจะเอาไหล่ขึ้นมาใกล้หู หายใจออกหมุนไหล่เปิดไปด้านหลังค่ะ แล้วลดหัวไหล่ลง หมุนไหล่นะคะ เป็นวงกลมหายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกค่ะ ลดไปด้านหลัง เปิดไหล่นะคะ แล้วดึงลงค่ะ เคลื่อนไหวนะคะ ไปตามจังหวะการหายใจของตัวเองได้เลยนะ หายใจเข้ายก หายใจออกค่ะ หมุนเปิดไปด้านหลังแล้วดึงลงค่ะ หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลงค่ะ อีกรอบหนึ่งค่ะ หายใจเข้ายกขึ้นค่ะ แล้วหายใจออกค่ะ ดึงไปด้านหลังแล้วลดลง ทีนี้ย้อนกลับทิศทางนะคะ เปิดไปด้านหลังก่อนบีบสะบักค่ะ ยกขึ้นมาหาหูหายใจเข้า หายใจออกหมุนมาด้านหน้าแล้วดึงลงค่ะ ไปด้านหลังยกขึ้นหายใจเข้า หายใจออกดึงลง เคลื่อนไหวไปตามจังหวะการหายใจของตัวเองได้เลยนะคะ ท่านี้นะคะจะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของของเหลวนะคะ แล้วก็ช่วยให้การเคลื่อนไหวของข้อไหล่นะคะ เป็นอิสระมากขึ้นค่ะ ขออีกหนึ่งรอบนะ หายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกค่ะ ดึงลง ผ่อนคลายค่ะ กางแขนออกไปสองข้างนะคะ ระดับไหล่นะคะ ขนานพื้นคว่ำฝ่ามือไว้นะคะ เราจะเคลื่อนไหวแขนและมือนะคะ เหมือนกับว่าเราจะเอาปลายมือวาดเป็นวงกลมนะ เราจะวาดไปทางไหนก่อนก็ได้นะคะทิศทางละประมาณสิบรอบนะคะ หมุนช้าๆนะคะ เคลื่อนไหวช้าๆ จังหวะคงที่นะ เรากำลังปลุกนะคะ กล้ามเนื้อรอบข้อไหล่นะคะ ให้ทำงานทั้งสองข้างอย่างสมดุลค่ะ ลองสังเกตดูว่าไหล่ข้างไหนตึงกว่ากัน หรือเรารู้สึกว่าข้างไหนที่แบบขยับได้ฝืดมากกว่ากันเนาะ หายใจลึกยาวเข้าไว้นะคะ แล้วก็เคลื่อนไหวไปเรื่อยๆค่ะ ทีนี้ลองกลับทิศทางนะ สมมติครบสิบรอบแล้วนะคะ หรือจะไม่ต้องสิบเป๊ะก็ได้นะคะ เอาพอประมาณนะ เราย้อนกลับทิศทางเมื่อกี้เราหมุนไปทางไหน ตอนนี้ให้หมุนย้อนกลับทิศทางนะคะ เริ่มรู้สึกเมื่อยๆที่หัวไหล่นะคะ แสดงว่ากล้ามเนื้อมัดเล็กๆนะคะ รอบข้อไหล่ของเรานะ กำลังทำงานค่ะ ช่วยปรับความต่างระดับของไหล่ทั้งสองข้างได้ดีนะคะ ในท่านี้ อย่าลืมหายใจเข้าออกตลอดเวลาไม่กลั้นลมหายใจ โอเค สมมติว่าครบแล้วนะ ให้เราลองหงายฝ่ามือบ้างนะ หงายฝ่ามือบ้าง แล้วทำเหมือนเดิมค่ะ หมุนไปทิศทางละประมาณสิบรอบ ท่านี้นะคะ เราก็จะเน้นการใช้กล้ามเนื้ออีกกลุ่มหนึ่งนะคะ อีกคนละมุมของหัวไหล่นะ กล้ามเนื้อคนละมุมกันนะ ทำให้เราได้ใช้กล้ามเนื้อนะคะ รอบๆข้อไหล่ทั้งหมดนะคะ อย่างสมดุล ได้ทั่วถึงเนาะ ได้ใช้ให้ครบทุกมัดเลย เรากำลังฝึกนะคะ การใช้งานให้เขาทำงานได้อย่างสมดุลทั้งสองข้างค่อยๆปรับไปทีละนิดทีละนิดนะ ย้อนกลับทิศทางด้วย สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ลดลงผ่อนคลาย เป็นการเคลื่อนไหวที่น้อยมากนะคะ แต่เมื่อยมากๆเลยใช่ไหมคะ นะ ข้อไหล่นะคะ กล้ามเนื้อเนี่ยได้ใช้งานอย่างเต็มที่เลยเนาะ ต่อไปนะคะ ให้เรานะ มาที่ all four position วางมือวางเข่านะคะ ในท่า all four หรือ table top นะคะ จับตำแหน่งข้อมืออยู่ใต้หัวไหล่ ข้อเข่าอยู่ใต้ข้อต่อสะโพกเลยนะคะ นิ้วมือกางกว้างกระจายน้ำหนักทั่วทั้งฝ่ามือ หน้าแข้งขนานกันหลังเท้าวางราบลงนะ กระชับท้องไว้ในท่าเริ่มต้นค่ะ หายใจเข้าครั้งต่อไปค่ะ ยกสะโพกขึ้นค่ะ หย่อนหน้าท้องลงยืดออกไปด้านหน้าค่อยๆเชยคางขึ้นนะคะ เข่าโพส หายใจออกม้วนก้นกบเข้ามา เขมวท้อง สูบสะดือขึ้นไป โก่งหลัง โก่งสะบัก มือผลักพื้น ยกสะบักขึ้นสูงสูง เก็บคางชิดอกตามองสะดือ Cat pose หายใจเข้านะคะ ยกสะโพกขึ้น หย่อนท้องลง ยืดอกเงยหน้านะ เคลื่อนไหวไป เรื่อยๆ ตามจังหวะการหายใจของตัวเองได้เลยนะ หายใจออกค่ะ หลังโก่งๆนะ Cat pose เคลื่อนไหวไปตามจังหวะของตัวเองได้เลยนะคะ ท่านี้นะคะ ช่วยให้การเคลื่อนไหวของกระดูกสันหลังนะคะ เป็นอิสระมากขึ้นนะคะ ช่วยคลายความตึงของไหล่และสะบัก ช่วยปรับสมดุลนะคะ ให้กล้ามเนื้อทั้งสองข้างนะคะ เขาสมดุลกันเนาะ ทำไปประมาณ ห้าหก รอบนะ หายใจเข้า ลองสังเกตดูซิว่า ไหล่ทั้งสองข้างของเรานะ เคลื่อนไหวเท่ากันไหม ขยับเท่ากันไหม มีข้างไหนตึงกว่ากันนะคะ โอเค กลับมาตรงกลาง หลังตรงตามแนวธรรมชาติเลยนะคะ กดมือซ้ายแน่นๆนะคะ ยกมือขวาขึ้นจากพื้นค่ะ ยกขึ้นไป หาเพดานเลย หายใจเข้า หายใจออกลดแขนขวาลงค่ะ สอดใต้แขนซ้ายนะคะ วางไหล่ข้างขวาลง หายใจเข้ามือซ้ายดันพื้นค่ะ ยกตัวขึ้นมา เปิดแขนขวาขึ้นไปใหม่ หายใจออก สอดแขนเข้าไปใหม่ อีกครั้งหนึ่งหายใจเข้า ยกแขนขวาขึ้น เปิดอกเปิดไหล่ หายใจออก สอดเข้าไปใต้แขนนะคะ วางไหล่ข้างขวา วางศีรษะข้างขวาลงนะคะ ค้างไว้ตรงนี้นะคะ ขยับมือซ้ายเดินขึ้นไปด้านบนเหนือศีรษะเลย สะโพกนะคะ อยู่ตรง กับข้อเข่าตลอดมาไม่โยไปโยมานะ ตั้งฉากไว้เลย หายใจเข้าลึกออกยาว รับรู้นะคะ ถึงความรู้สึกยืดนะคะ ที่บริเวณสะบักนะคะ หลังส่วนบน อันนี้ก็ช่วยส่งผลนะคะ ต่อระดับ สูงต่ำของไหล่ได้นะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย รับรู้ความรู้สึกของร่างกาย รับรู้ลมหายใจ ค่อยๆเดินมือซ้ายกลับมาที่เดิมนะ มือดันพื้นค่ะ ยกตัวกลับขึ้นมา ลากแขนขวาออกมา <laughs> เอากลับมาวางไว้นะ ใต้ไหล่ขวาเหมือนเดิมเลย เปลี่ยนข้างนะ กดมือขวาแน่นเลย แล้วยกมือซ้ายขึ้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ลดแขนลงค่ะ สอด ใต้แขนขวา วางไหล่ซ้าย วางขมับซ้ายลง หายใจเข้าค่ะ มือดันพื้น ยกตัวขึ้นมา ชูแขนซ้ายขึ้น หายใจออก ลอดใต้แขนขวาแล้ววางไหล่ซ้ายนะคะ ศีรษะข้างซ้าย อีกครั้งหนึ่งค่ะ ดันตัวขึ้นมา ชูแขนซ้ายขึ้น หายใจเข้า หายใจออก สอดแขนไป ท่านี้ชื่อว่า thread the needle นะ หรือท่าสนเข็มนะ อ่ะ เอื้อมมือขวาขึ้นไปด้านบนเหนือศีรษะเลย เราสามารถมองนะลอดแขนซ้าย เอ่อ ลอดแขนขวานะ มองใต้แขนขวาขึ้นไปหาเพดาน ถ้าทำได้นะ ไม่ได้ก็ มองด้านหน้าของเราได้ รักษาตำแหน่งสะโพกนะ อยู่เหนือเข่าไว้ตลอดเวลานะ รับรู้ความรู้สึกนะคะความรู้สึกที่ตรงไหน อันนี้ก็ เปิดช่วงสะบักแล้วก็หลังส่วนบนได้ดีเลยนะ โอเคนะคะค่อยๆเดินมือกลับมา ดันพื้นยกตัวกลับขึ้นมาลากแขนซ้ายกลับมา วางกลับไปที่เดิม ผ่อนคลาย คุณอาขอขยับไปด้านหลังนิดนึงเพื่อนๆอยู่ที่เดิมได้เลยนะ อ่ะ ยังอยู่ในท่าออฟโฟเนาะทีนี้เราจะเดินมือนะคะไปด้านหน้านะ เดินไป ค่อยๆเดินไปสะโพกอยู่เหนือเข่าไว้ตลอดสะโพกไม่เลื่อนตามมาอ่าสะโพกอยู่ตรงกับเข่าไว้แบบนี้เราเลื่อนไปแต่มือเพราะฉะนั้นหน้าอกของเราจะต่ำลงต่ำลง ใครทำได้นะคะ วางหน้าผากลงไป ใครไปได้มากกว่านั้นนะคะเงยหน้าขึ้นนะคะเราค่อยๆวางท่อนแขนลงแล้วค่อยๆหย่อนหน้าอกลงวางไปที่แมทเลยนะคะใครทำได้วางคาง หายใจเข้าออกสบายๆนะคะพยายามผ่อนลมหายใจนะคะอาจจะหายใจลำบากนิดนึงนะ ค้างไว้นะคะประมาณหนึ่งนาทีหรือเอาเท่าที่ได้เลยนะ ท่านี้นะคะ จะช่วยยืดกล้ามเนื้อทรวงอกด้านหน้าไหล่ด้านหน้านะคะช่วยลดอาการไหล่ห่อแล้วก็ไหล่ยกนะคะ ที่เกิดจากการนั่งนานๆนะคะได้ดีเลยเนาะ โอเคนะค่อยๆคลายนะคะยกอกขึ้นมาจากผืนเนาะ ค่อยๆเดินมือเข้ามาหาตัว เอา นิ้วเท้าแตะกันนะคะแล้วเดินสะโพกไปด้านหลังค่ะถอยสะโพกไปนั่งทับบน ส้นเท้านะคะ ในท่าชายโพส หายใจเข้าเงยหน้าขึ้นหายใจออกค่ะเดินมือขวามาทางขวา เดินมือซ้ายตามมา เดินไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เราไปได้นะคะเอามือซ้ายทับมือขวาไว้นะคะแล้วนะคะหมอบลงมาใหม่
หายใจเข้านะคะ จินตนาการนะคะว่าเราจะส่งออกซิเจนไปที่ปอดข้างซ้ายนะคะ รู้สึกยืดที่ชายโครงซ้าย หายใจออกค่ะ เราจะค่อยๆปลดปล่อยความตึงออกไป สะโพกซ้ายนะคะ ให้วางอยู่ที่ส้นเท้าซ้ายนะ ไม่ลอยขึ้นมานะคะ แล้วก็พยายามกดไหล่ซ้ายลงมา ให้ขนานพื้นนะคะ ไหล่สองข้างนะ ขนานพื้นไว้เนาะ ไม่ ไม่เปิดไหล่เนาะ กดไหล่ซ้ายลงมาด้วย หายใจเข้าเงยหน้านะคะ หายใจออกค่อยๆ เดินมาด้านหน้า แล้วต่อไปทางซ้ายเลย มือขวาตามมา ไปให้ ไกลที่สุดเท่าที่เราไปได้โดยที่ สะโพกขวานะคะ ยังวางอยู่บนส้นเท้าเนาะ เอามือขวาทับมือซ้ายแล้วค่อยๆหมอบลงมา หายใจเข้าออกลึกยาว ส่งความรู้สึกไปที่ ลำตัวข้างขวานะคะ กล้ามเนื้อ latissimus dorsi นะคะ กล้ามเนื้อข้างลำตัวนะคะ ได้รับการยืดเหยียด นะ ซึ่ง เป็นกล้ามเนื้อที่ตึงบ่อยนะคะ มักจะตึงจากการนั่งนาน แล้วก็ อาจจะมาดึง ไหล่นะคะ ให้เขา สูงขึ้นหรือต่ำลงได้นะ หายใจเข้าเงยหน้าขึ้น หายใจออกค่อยๆเดินมือกลับมาตรงกลางนะคะ หมอบลงไปพักอีกครั้งหนึ่งในท่าชาย ค่อยๆนะคะ หมุนหลังนะคะ ยกตัวกลับขึ้นมาช้าๆลากมือกลับมา ยกหลังขึ้นมาทีละข้อ ยกศีรษะขึ้นมาลำดับสุดท้าย หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เรานอนหงายลงไป
นอนหงายลงไปสบายๆชันเข่าไว้เนาะ ชันเข่าไว้เท้าก็วางตำแหน่งสบายๆนะคะไม่ซีเรียสนะให้เรานะคะ วางมืออยู่ในท่าแบบนี้นะคะ งอข้อศอกลงแบบนี้เป็นท่าเหมือนกับตัว W W เลยเนาะ แบบนี้นะ หงายฝ่ามือไว้หลังกับสะบักนะคะติดพื้นไว้ตลอดเลยตรงนี้เป็นท่าเริ่มต้นค่ะหายใจเข้าให้เรายืดแขนขึ้นไป เป็น W ยืดขึ้นไปเหมือนเหมือนเป็นตัว V หรือตัว U ก็ได้นะคะหายใจออกค่ะกลับมาที่เดิมแบบนี้ หายใจเข้ายืดแขนขึ้น หายใจออก ดึงกลับมาที่เดิม ทำแบบนี้นะคะ ขึ้นลงนับเป็นหนึ่งให้เราทำสิบครั้ง หายใจเข้า หายใจออก สาม หายใจเข้ายืดขึ้น หายใจออกค่ะดึงกลับมา สี่ เพื่อนๆนะคะฝึกแล้วก็นับไปตามจังหวะของตัวเองได้เลยนะ จะ มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ท่านี้ก็ช่วยให้การทำงานของไหล่และสะบักทั้งสองข้างเนี่ยเขาสมดุลนะคะ แล้วก็ฝึกการรับรู้นะคะ ว่า ไหล่ทั้งสองข้างนะคะเขา แตกต่างกันยังไงเราลองสังเกตว่าข้างไหนมันตึงหรือข้างไหนรู้สึกว่ามันขยับได้ฝืดกว่าหรือคล่องตัวกว่านะคะ แล้วก็ฝึกรับรู้ร่างกายของตัวเอง แล้วก็ยังได้ นะยืดอกเปิดอกด้วยนะ ขออีกสักสองรอบเนาะ อีกหนึ่งรอบค่ะหายใจเข้ายืดขึ้น หายใจออกค่ะดึงลง ผ่อนคลาย ต่อไปนะ ให้เรางอเข่าเข้ามาสองข้างเลย เอามือกอดเข่าเข้ามาหาอกแบบนี้นะคะทีนี้ให้เรานะคะ พลิกตัวนะคะทิ้งเข่าสองข้างไปข้างซ้ายเลย แบบนี้นะเข่าซ้อนเข่าไว้แบบนี้เลยนะ นี้เราจะวาดแขนขวานะคะกางออกไปทางขวา
สังเกตดูสิว่าไหล่ของเราแตะพื้นหรือลอยนะคะ ก็ให้เรารับรู้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องฝืนนะ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะคะ หายใจเข้าออกลึกยาวสบายสบาย อันนี้ก็ช่วยคลายความตึงของกระดูกสันหลังนะคะ แล้วก็คลายไหล่ที่ยกด้วยนะ ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นและปรับสมดุลนะ มือซ้ายเราอาจจะจับเข่าตรงนี้ไว้ก็ได้นะคะ พยายามปรับให้เข่าเขาเสมอกัน ค้างไว้นะคะ ประมาณห้าลมหายใจ โอเคค่ะ ค่อยๆคลายออกจากท่านะคะ อ่ะ หงายตัวกลับมาสู่ท่าเริ่มต้นนะ ดึงเข่าเข้ามาหาอก ทิ้งเข่าสองข้างไปทางขวา หายใจเข้า หายใจออกค่ะ แขนซ้ายนะคะ วาดกลางออกไปทางซ้าย ตามมองตามมือไปเลย ลองสังเกตดูซิว่าไหล่ข้างไหนนะคะ ลงมาใกล้พื้นได้มากกว่ากัน ไหล่ติดพื้นไหม หรือว่ามันลอยอยู่นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ก็ปล่อยให้เขาเป็นไปนะคะ ไม่ต้องฝืน หายใจเข้าออกลึกยาวสบายสบาย รับรู้ความรู้สึกของร่างกาย รับรู้ลมหายใจ โอเคค่ะ ค่อยๆคลายออกจากท่านะคะ เอามือซ้ายกลับมาก่อนก็ได้นะคะ แล้วเราก็ ค่อยๆนอนหงายกลับไป กลับมาตรงกลางแบบนี้นะ ทีนี้เราจะใช้หมอนนะคะ ที่เราเตรียมไว้เนาะ ท่าสุดท้ายแล้วนะ ท่าสุดท้ายเป็น support ชวาสนะนะคะ เราจะเอามา วาง หมอนข้างไว้ที่ด้านหลังนะ ให้เราชิดหลังไว้เลยแบบนี้เนาะ แล้ว ค่อยๆนอนลงไปนะคะ บนหมอนเลย ใครไม่สบายอาจจะขยับขึ้นมาหน่อยก็ได้นะคะ นอนลงไปนะคะ กางขาออกไปสบายๆ เปิดขาออกไปด้านข้าง กางแขนออกไปด้านข้างนะคะ สบายๆ หลับตาลงได้นะคะ หายใจเข้าออกลึกยาวสบายๆ หายใจเข้านะคะ รู้สึกนะคะ ทรวงอกขยาย หายใจออกค่ะ ให้เราจินตนาการว่าเราจะปล่อยให้หัวไหล่ของเรานะคะ ละลายลงไปที่พื้นเลย ท่านี้นะคะก็ช่วย เปิดทรวงอกนะ กล้ามเนื้อ ทรวงอกด้านหน้านะคะ ไหล่ด้านหน้านะคะ ถูกขยายยืดออก ไหล่ทั้งสองข้างนะ ก็ถูก ทิ้งลงมาถูกดึงลงมาหาพื้นนะคะ เท่าๆกันเนาะ ลดการบีบของกล้ามเนื้อทรวงอกนะคะที่มักจะดึงไหล่ของเราให้ งุ้มหรือผิดรูปนะ ผ่อนคลายอยู่ในท่า support ชวาสนานี้นะคะ ได้นานเท่าที่ต้องการได้เลย
ขอบคุณตัวเองนะคะที่มาดูแลไหล่และร่างกายในวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงนะคะเกิดขึ้นจากความสม่ำเสมอเล็กๆทุกวันค่ะ ขอให้เพื่อนๆรู้สึกเบาสบายและสมดุลจากภายในค่ะ สุขภาพดีไม่มีขายนะคะ อยากได้ต้องทำเอง แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ